วันนี้วันที่ 20 21 กรกฎาคมนะครับ วันนี้เรามาบริษัท World Class Innovation นะครับ จะมาดูครับสำหรับชาวสวนชาวไร่ที่ใช้เวิลด์ แพลนท์ของเราไปนะครับ วันนี้ว่าเราจะมาติดตามผลงานว่า ผลเป็นยังไงมั่งนี้เรามาบ้านคุณอะไรครับ
อรวรรณพรพลอยสดใสค่ะ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อนิดค่ะ
อ๋อครับผมชื่อนี้ก็อยู่ตำบลอะไรครับ
ตำบลคลองพูค่ะ
ตำบลคลองพูนะครับอยู่ที่จันทบุรีนี่นะครับ
ค่ะ
ครับผม งั้นผมจะขอสัมภาษณ์หน่อยว่า ก่อนใช้เนี่ย เป็นยังไงบ้างครับพริกวันนี้เรามาดูต้นพริกของพี่เขา
อ๋อ ใบหยิกค่ะ ดอกไม่ได้มีเท่าไหร่เลยค่ะยังไม่ค่อยมีดอกค่ะ แต่มันเหลืองค่ะ
มันเหลืองเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ แล้วหลังจากฉีดไปแล้วเป็นไงครับ กี่วันครับ
ถึงในภาย7 วันมันสวยค่ะ เขียวและดอกเยอะเม็ดก็ดกค่ะ
โเด็บตกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับอ๋อ คือว่าแสดงว่าของเรานี่ประสิทธิภาพมันโอเคเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคเลยนะครับ เราคิดว่า แล้วก็ตามที่เราเห็นน่ะ ว่าจะแนะนำเพื่อนบ้านให้ใช้ไหมครับพริก
แนะนำค่ะ
แนะนำเนาะ
ค่ะ
นะครับ แล้วรู้สึกประทับใจยังไงบ้างครับ รู้สึกเป็นไงบ้าง
ประทับใจมากค่ะ ได้ผลดีค่ะ
ได้ผลดีนะ
ค่ะ
แล้วเก็บไปกี่เที่ยวแล้วเนี่ย
ใช้เราเห็น
เก็บ3 หนแล้ว <laughs>
เหรอ
อ๋อชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขาย
แค่นี้เองเนี่ย
ค่ะ
โอ้3 ผลแล้ว
ค่ะ
เก็บขายหรือเก็บไป
โอ้
เก็บเอาไปขายแล้วก็เก็บตากแดดค่ะ
ทำไม
เก็บตากแดด
อืม
เก็บทีได้เยอะไหม
ได้เกือบโลค่ะ
เกือบโลถือว่าเยอะนะ
นี่ไงเนี่ยพุ่มเนี่ยนะ
พุ่มนี้นะครับ
ได้
อืม
ถือว่าเยอะเยอะกว่าเดิมป่ะเยอะเยอะกว่าแต่ก่อนป่ะ
เยอะ เยอะค่ะ
อ๋อที่ฉีดนี่คือฉีดทั้งหมดทั้งกลุ่มทั้งหมดเนี่ยนะ
หมดเลยค่ะ
พุ่มเนี่ย
อ่า
อ๋อ ถือว่าพริกเนี่ยออกมาเนี่ยว่า คือเยอะกว่าเดิม
ค่ะ
เยอะกว่าที่เราเคยเก็บ
โลก็เยอะนะ
ใช่ค่ะ
เคยก่อนที่จะใช้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
เยอะดิ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผม ถือว่าโอเคเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ คือว่าเราจะแนะนำคนแถวนี้ให้ได้ใช้ไหม
แนะนำค่ะ
อ๋อเนาะเรามั่นใจแล้วเนาะ
มั่นใจเลยค่ะ
ว่า
ดีมากค่ะ
อ๋อครับผม
อ่าครับ
ดังนั้นขอบคุณคุณพี่มากนะครับที่
ค่ะ
โอเคครับ
เปิดโอกาสให้เรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไปหนูจะพาไปบ้านนกร
ไป